สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้เรามาฟังเรื่องราวการเลี้ยงลูกของแม่อุ้มนะคะ ลูกสาวทั้งสองคนนะคะ ว่าน้องๆมีการจัดสรรชีวิตยังไงในแต่ละวันนะคะ และมุมมองในการใช้ชีวิตการดำรงชีวิตของลูกๆ แม่อุ้มให้คติยังไงบ้างนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ แอดขอบอกเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอบพระคุณแม่อุ้มมากๆนะคะ และขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เราไปรับฟังรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีนะคะ แม่อุ้มเพิ่งตื่นเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ถ่ายละครเสร็จ มาหอดลูกอะ สี่โมงห้าโมงแลงสี่โมงแลง มาถึงมาถึงคลองสิบสองอะ ลำลูกกาคลองสิบสองมันปะ มอง location เมื่อคืนอะ มาถึงสี่โมงกว่าๆก็รอโอ้เกือบห้าโมงยูกิแต่งยูกิแต่งหน้าทำผมเสร็จแต่เขาถ่ายซีนกลางคืน เราก็นอนรออยู่ในรถสิคะ ที่บ่ได้ไล่สดให้เบิ่งเพราะอย่าง location อยู่พูนอยู่ อยู่เลิกคักเป็นหมู่บ้าน เขาเซตเป็นเป็นหมู่บ้านที่เขาไปเลิกเลิกเลิกคักเปรี้ยวพร้อม <laughs> แต่ว่าเขาน่าจะทำไว้แบบทำโลถ่ายหนังอะไรเงี้ย อะไร ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้เบิ่ง หนุ่มก็เลยนอนค่ะเพราะว่าเพี้ยค่ะมันลากยาวหลายวัน ที่จริงวันนี้หยุดนะว่าจะกลับบ้าน บ่ไหว ปวดแอวค่ะ มันที่สองยี่สิบสองก็จะมีงานแล้วแม่อุ้มมาห่วงคือเขาจะขึ้นไอ้นี่ไฟแล้วไงช่วงของไฟ ท่านได้บ่งผักบ่งมีอยู่พี่น้อง เขาก็เอาขึ้นเล่าแล้วแหละแต่ว่า มันเหลืออันนี้ไหมมัน มันจะต้องพอเก็บหลังคาเสร็จ มันจะจะวางบล็อกไฟแล้วใช่ไหมจะต้องไปหาอุปกรณ์ ห่วงอยู่แต่ไปบ่ไหวเลย เหนื่อยรถมากพอมาถึง ไปจอดสตาร์ทรถไปถ่ายลูกมาแล้ว มาล่อเข่าฉากให้ลูกเขามานอนลูกกับมาเทียหนึ่ง จากนั้นเขาก็ถ่ายยาวๆเลย เสร็จเกือบสามทุ่มมาเถอะมันขึ้นอ่ะแม่นบ่
สามทุ่มกว่า
สามทุ่มกว่าบ่แล้วแล้ว ไม่รู้หลับไปตอนไหน ลูกมาเสร็จตอนสามทุ่มกว่าๆออกจากห้องสิบสอง มาถึงนี่ห้าหกทุ่ม ห้าทุ่มหกทุ่มไม่ให้เขาปุ่นสู้ลูกกินอีก เฮ็ดน้ำยาเขาปุ่น <laughs> สสิได้นอนกับตีนึง ถ้ากันอยากกินข้าวปุ้นพะนะน้ำยาปลากระป๋อง หาหาอะไรไม่ได้ก็ปลากระป๋องแต่โชคดีข้างล่างเซเว่นอ่ะมี พวกอันใบมะกรูดพวกเอียงครบมีฮอตข้าวปุ้น เอามาแช่น้ำร้อนก็กินได้เลย วันนี้วันนี้ว่างนะคะที่จริงเป็นคิวละครแต่เขาเลือกถ่ายหนึ่งวันถ่ายจบแล้วแต่เมื่อคืน ก็เลยได้ว่าง ก็พักผ่อน วันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบใช่ไหม
ยี่สิบ
พรุ่งนี้ยี่สิบเอ็ด ว่างอีกหนึ่งวัน พักพักผ่อนก่อนพี่น้อง ก็น่าจะไม่ไปไหนแล้วก็ก็แก๊กๆอยู่รอนี่แหละ ก็ให้เขาเพิ่นเก็บเพิ่นเหลืออย่างเก็บแต่หลังคามันบ่ เมื่อนั้นไม่ได้ขึ้นไปเบิ่งภายในเพราะ เมื่อที่ไรสุด
เห็นอยู่
เพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่
มันเก็บศีรษะมันสูงมันต้องได้ ใส่เชือกโรยตัวในการประคองเจ้าของ
ใช่ไหมมันอันตรายนะมันสูงเนาะ
อันตราย
ตรงของหลังคา สังเกตบ้านบางคนเขาเขาทำก่อนเราเป็นปีๆเขายังไม่ทันขึ้นก็มี <laughs> บางคนบางบางคนก็เร็ว แต่อันนี้เราใช้ความละเอียดแม่แม่อาจจะถามว่าแม่ทำไมมันช้าจังอยากเห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะตุ้มใส่รายละเอียดแน่นยิบใส่แบบทุกรายละเอียดพี่น้องมันเลยสา แล้วก็คนตายดู ต้องยอมรับเลยว่าอันนี้ถ้ามีคนตายเกิดขึ้นเพิ่นก็จะเศร้า เพิ่นก็จะหยุดเพราะมันเฮ็ดงานบ่ได้ หมู่บ้านใหญ่เนาะหมู่บ้านใกล้กันหนึ่งสองสามสี่หมู่บ้าน จะ ผู้หนึ่งตายผู้หนึ่งก็ยังผู้หนึ่งยังสินะผู้เฒ่าผู้แก่ มันก็เป็นมาแบบนี้เรื่อยๆแล้วก็มาสะดุดยาวช่วงหน้าฝนเพราะปีกายนี่วันที่ยี่สิบสามพฤศจิกา เฮายกยกเฮียนมันบ่เริ่มยกมันก็ได้เฮ็ดมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันเป็นสร้างช่วงฐานราก โครงสร้าง ฐานรากพญายตุ่มแทนที่เหล็กเท่านี้เราอัดแน่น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 ทุกอย่าง มันก็เลย ซ่าขึ้นไปอีก มาแล้วก็ส่งลูกเรื่องสวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดีค่ะคุณตาอีหลายยังมาตื่น ให้พักผ่อนเต็มที่กันเพราะนี่มันนี่ไม่ได้มีงานเขาอาจจะไปเที่ยวเล่นตรงพี่หมอนเลิกเรียน รอให้พี่สาวเลิกเรียน นัดกันว่าจะไปไหนไม่รู้ไปดูหนังไปอะไรของเขานั่นแหละตามประสาผู้สาว วันที่ยี่สิบเอ็ดมีนัดหมอฟัน เขามาทำรีเทนเนอร์เออเขาที่พากันไปนั่นแหละเมียกับพ่อพาไปดอก เดี๋ยวนี้เขามีพี่คอย take care เขาเขาไปกับพี่สาวเขา เขาก็ไปไหนตามภาษาสาวๆเขาได้ เขานั่งเขาขึ้นรถไฟฟ้าเป็น รถไฟฟ้าบ้างแก๊ปบ้างแล้วแต่ส่วนมากพี่หมอนจะพาลุยลุยพาขึ้นรถไฟฟ้า สวัสดีแม่สมหมายนะคะ รอให้พี่สาวเลิกเรียนพี่หมอนไปแต่ตีหาพ่อกับแม่มุหูเมียว่าลูกออกห้อง มามีสุกัญญาสวัสดีนะคะบ่ได้ทวงเงินคืนเด้อทุกคน เงินยังอยู่ในบัญชีพ่อตุ่มคือเก่าเด้อเพราะว่าเราเราบ่บายแม่อุ้มเลยบ่บายแขนเลย ก็เลยบ่ได้หัก แม่นบอกว่า อู้เราอดได้เด้อเราห่วงเราห่วง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอิหยังก็เดี๋ยว
เราห่วงปากแต่วันนี้ไม่มีถ่ายละครเลยครับเขาถ่ายจบเมื่อคืนนี้เลยค่ะ ซุมนี้เขาถ่ายอยู่ลำลูกกาข้องสิบสองเมื่อคืน เพราะว่าลูกไปจากสนามบินมันไปจากทางพี่มันปะ
อืม
มันคือไก่ของเฮาคือจังรัดวีวีมันคือไก่ค่ะแท้คือเปียวคือ
ลงสนามบินมันก็
เออเออเออมาจากทางสนามบินของเฮามาจากทางปุ่น
ย้อนกลับ ย้อนกลับมานิดเดียว บ่ย้อนซ้ำข่อยว่ามันมีอั่น เป็นคือจั่งทางด่วนเนี่ยยิ่งขึ้นตึกของอัน ดอนเมืองเลย
บ่
แม่น
เรื่อง
ข่อยเดาดอกว่า
ถ้าบ่มีจี พี เอส ก็ไปยากมาก
คล้ายๆว่า
บางเทื่อก็ไป จี พี เอส เขาก็บอกเขาได้ประมาณหนึ่งแต่ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยแหละ ที่จะไม่เป๊ะ
โอ้บ่รู้เรื่องอะมืดตึ๊บอะ
แมน สวัสดีนะคะ ผู้ใดกินกาแฟแล้วเนี่ย มาชนแก้วกาแฟกันนะคะ ชนแก้วกาแฟล้างหน้าแล้วตัวเองมาเทท่าเซรั่มเลย พ่อยี่ตุ้มอยากกินหนึ่งไก่ สิหนึ่งไก่เห็นลูก อยู่ในเซเว่นมีแถวที่ไก่อะ
อืม
ไปตลาดตรงนี้ไหม
ใช่
นั่น <laughs> ขาน บัดบันจิตอยู่หันเจ้าคือขี่รถไปดีแท้จะหาโลหกโลคน อยู่นี่คือใกล้ๆนึงนี่ไหมข้างหลังนี่ไหม
โอ้รถหลายค้านเนาะ มันรถหลาย
ขี่วินมอไซค์ล่ะ
ค้านที่น้ำคด
โอ้ยอะไรกะข้านอะไรกะข้านฮะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบ สวัสดีแม่สำลีนะคะสวัสดีวันนี้น้องถ่ายแถวไหน ถ่ายเสร็จแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนะคะเขาเก็บให้เสร็จเลยมันเป็นโลตอนกลางคืนด้วย จะถ่ายอีกที ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดบรัวเพื่อนที่เลือกเมื่อใดเพิ่นประชุมอยู่ ทางด่วนวงแหวนลำลูกกาเพิ่งเสร็จค่ะ นี่แม่พี่ศิวิมลแล้วว่าทางด่วนละแสดงว่าเราอยู่แถวนั้น แต่ว่าบ้านแถวนั้นดีเนาะน้ำท่วมบ่ค่ะเวลาน้ำสมมติท่วมน้อยๆเราไม่พูดถึงท่วมหลวง
อืม ข่อยมักดินว่ะ อยากได้จักไร่อยู่
แถวบ่แม่นโอ้ย เจ้าสิซื้อไหวหรือแต่เขาจะว่าราคาถูกติ
วาสนา วาสนา
เดี๋ยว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 คอยนอนฝันกัน
มีไหมเนาะ
ทางด่วนไอ สมมติว่าบ่แม่นท่วมหลวงคือจังปีห้าสี่ท่วมบ่ค่ะอยู่หั่น แถวลำลูกกาแถวปทุมธานีพวกคลองต่างๆนี่ท่วมบ่ มัก location อยู่มักบรรยากาศอยู่บ่อยู่ในเมืองจ๋าเกินไปแต่ว่าถ้าเป็นเด็กๆเขาก็จะไม่ชอบเขาชอบอยู่ในเมืองกัน เขาชอบอยู่อย่างเงี้ย เพราะมันใกล้ทุกที่อยากไปไหนก็สะดวกมันสะดวกลูกค่ะสะดวกจริงๆอันเนี้ย แต่ถ้าไปอยู่อย่างนั้นนะไม่สะดวกแน่นอน กลับค่ำกลับอะไรก็ก็จะเปี่ยวจะอะไรอย่างเงี้ย สรุป จะได้แต่ ถ้าที่แถวนั้นต้องได้พื้นที่สวนนั่นป่ะ
อืม
มาเห็ดสวนบ้านสวนอย่างเดียว
นี่เด้อนี่สวน
ในบ้านสวนอย่างเดียวสรุปเด็กๆเขาชอบคอนโดมิเนียมค่ะ เขาชอบอยู่ในเมือง ที่แบบ ไปมาสะดวกเดินลงไปซื้อของกินได้ครับว่า คนเป็นเด็กหน่อยนะ ฉันก็อยู่คอนโดนี่แหละ <laughs> คิดเนาะค่ะ ถ่ายเสร็จแล้วค่ะถ่ายเสร็จเขาเก็บให้เสร็จตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ววันนี้ก็คือวันพักผ่อนเลย ไม่ได้ไปใส่เลยแซมตอนแรกแม่ว่าสิกลับเพราะว่าพ่อสิไปซื้อไอ้นั่นให้เพื่อนว่างบอกไฟ สิไปเบิ่งของ อยู่โกบอนอยู่อีหยังอย่างสิล่ะ แต่ว่าบืนไม่ไหว แม่อุ้มบืนบ่ไหวอีหลีเพราะว่ามาฮอด หม่องไทยละครเขาก็เกือบหาโมงแลงกันว่ามาล่อลูกฮอดเมื่อคืนนี่ประมาณเกือบสี่ทุ่มแล้ว ออกจากห้องสิบสองมาสี่ทุ่ม เขาเก็บเก็บทุกซีนเสร็จแล้วเมื่อคืน แล้วเขาก็จะเริ่มแบบเขาจะถ่ายซีนไหนตัวเราโลไหนตัวเขาประชุมกันก่อนว่าสันแต่เขาก็ขอวันว่างไว้ค่ายก็ว่างให้ไว้สามวันอย่างเงี้ย บางครั้งก็จะไม่แซมเป็นเด็กเทพสองเดือนว้าว เจอกันวันที่ยี่สิบสอง ไม่พูดพร่ำทำเพลงเจอกันแน่นอนยี่สิบสองนะคะ ยี่สิบสองคือมันเป็นงานวีคเด้อมันเป็นงานเก็บบัตร อยู่อ่า ตลาดอีหยังก่อน พี่ป้อมตลาดหยัง อยู่แถวปทุมยี่สิบสามกับ คลองสาม ลำลูกกาคลองสามบ่แม่นบ่แม่นลำลูกกาบ่อันดิมเวอร์ ยี่สิบสี่
เนี่ยฟังส
ยี่สิบสี่ว่าง ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเป็นคิวของละคร แต่ก็ไม่แน่ว่าเขาจะลงวันไหนหรือจะลงทั้งหมดเราก็ไม่รู้ เราต้องดูว่าเขาถ่ายเสร็จไหมสวัสดีนะคะน้องนับดาว แล้วก็ ยี่สิบแปดเราอยู่ไหน อยู่อ่า กาฬสินธุ์พี่น้องทั้งกาฬสินธุ์เด้อยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าอยู่อ่า สุรินทร์ สามสิบอยู่ชลบุรีนะคะ ยี่สิบเก้าอยู่สุรินทร์ สามสิบอยู่ชลบุรี แม่อุ้มกับซิเดกับ ถ้าสมมติว่ายี่สิบเจ็ดไม่ได้ถ่ายกลับเลยเนาะ
อืม
โอเคไหม สมมติเขาถ่ายยี่สิบห้ายี่สิบหก ก็ไปพักผ่อนก็พอดีว่าจะกลับช่วงนั้น
สบายนะอยู่ส่วนนั้น
อืม ก็ถ้าได้ถ่ายละครแค่ยี่สิบห้าก็ กลับยี่สิบหกเลย หรือกลับในคืนเลย ก็จะได้อยู่ยาวๆ
นอนนอนกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ ฮะ
นอนกาฬสินธุ์
นอนกาฬสินธุ์แล้วก็
ตอดไปสุรินทร์
จากสุรินทร์
จากสุรินทร์ยิ่งมาขอนแก่น
มาขอนแก่น แต่เรามาเจอแม่คู่ แม่คู่หอมจันทร์นั้นเราก็ว่างมือเดียวคือวันที่สามสิบคุยกับแม่คู่แล้วเราจังสิลงชลบุรี ลูกสิแบบก่อนล่ำนั่นแม่คู่หอมจันทร์ วันที่สามสิบนะ คือนัดกันยามใดก็บ่ได้พ้อกันเพราะว่าแม่คู่กับงานหลายแม่คู่แล้วงานหลายเด้ล่ำก่อนงานหลายคักเนาะ
นะ
ขนาดอู้เราคือไหววะงานเราแบบแน่นเอียดแน่นกว่าศิลปินอีก <laughs> เพิ่นบ่ลงคิวซื้อล่ำก่อนแบบแน่นคักแบบ จะรอนะคะ ตลาดชุมชนธัญบุรีใหญ่เหมือนกันค่ะเป็นตลาดเปิดใหม่ค่ะอ๋อ หนูก็บ่ได้คุ้นเคยเนาะโดนๆเนี่ยสิได้ไปท่องเที่ยวก็ไปแล้วก็ลืมนะแม่สมควรเป็นเป็นคนบ่จำถนนหนทางถ้าบ่มี จี พี เอส อะแย่เลย เว้าถาว่าลูกสาวสิตื่น บ่ตื่นง่ายดอกเด้นี่ นอนยามใดบุ ข้อยก็สลบไปตั้งแต่ว่ามันตีหนึ่งตีสองยูกินี่ต้องเธอสินอนได้เกือบตีสามซุมื้อละนาง แม่นบ่มีงานก็บ่นอนเร็วดอก ตามภาษาแต่พี่หมอนน่ะ พ่อกับแม่หลับแล้วมันยังไม่หลับเลยนะมันยังตื่นตีห้าไป ขึ้นวอร์ดได้อีกว่ามันขึ้นอยู่ใส่ศิริราชเป็นบ่
อืม
ไปตั้งแต่ตีห้าขึ้นวอร์ดอยู่ศิริราชนะ อันนี้ก็ใกล้สิส่วงแล้วพี่น้องเอ้ย เดือนกุมภาจบ ก็จะทำงานอย่างเป็นทางการ เพราะว่าเมื่อคืนเขาบอกเขารออ่านหนังสือเขารออ่านช่วงตีสามมันนะเอาแล้วเอาเวลาไหนไปพักเวลาไปทำงานสมองมันขึ้นแลนว่ะแล้วเขาไม่ได้กินกาแฟไม่อะไรนะเด็กยุคใบหม่อนกินแต่โกโก้เพราะว่าเด็กเป็นเด็กธาตุหนักมาตั้งแต่เด็ก ยูกิกินชาเขียวลูกสองคนกินคนละอย่าง คือ เขาใส่ energy ได้ยังไงวะมานั่งอ่านหนังสือตีสาม เขารับลูกๆเราไม่ไม่ค่อยจ้ำจี้จ้ำไชนะเขา แล้วแต่ค่ะแล้วแต่คุณรับผิดชอบของคุณไปเลยไม่ผมถือ บ่เป็นถืออีหยังดอกเป็นคนที่บ่จำจี้จำไชลูกเรื่องว่าซีเรียน จะต้องมาอ่านหนังสือเวลานี้จะต้องทำการบ้านไม่เคยพูดแบบนั้นกับลูกเลย เป็นคนที่วางทุกคนจะมองว่าเฮ้ยเราต้องจำจี้จำไชเนี่ยเลยลูกเรายังค่อยวางสเต็ปไม่เลยค่ะ ถามได้ถามพ่อตุ้มได้เลยว่ากลับมาแม่อุ้มแค่ถามว่าทำอะไรอ่ะ ทำการบ้านโอเค เข้าใจก็ถามไม่เข้าใจก็ ให้มีอะไรให้ช่วยไหมจะถามแค่นี้มีอะไรให้ช่วยไหมเขาบอกไม่ ถ้าตอนเด็กๆเขาก็จะแม่อันนี้อันนี้ยังไงหรือเขาก็จะถามคนที่รู้กว่าเช่นการบอกตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอก ซัมนี่ ก็จะเป็นตัวช่วยเฉยๆแต่ว่าจะไม่ไปยุ่งกับเขาว่าเนี่ยต้องมาทำการบ้านก่อนนะต้องไอ้นี่ก่อนต้องวางอันนี้ไปอย่างนี้เหมือนแม่อุ้มพูดว่าพูดหยอกลูกเฉยๆค่ะแต่ว่าการวาง step ชีวิตจริงๆแล้วให้เขาวางเองเลย ก็ถามว่าเอาทำไมยังไม่นอนจะรออ่านหนังสือ อ่าเขาเราก็มานั่งคิดว่าเออเขาอาจจะสะดวกตอนนั้นเราก็ถามว่าเอาทำไมอยู่ไม่อ่านตอน หัวค่ำแล้วอยู่ก็รีบนอน เขาบอกเขาสะดวกตอนนั้นมันเงียบเขารู้สึกเขามีสมาธิเราก็ไม่ได้สนอ่าคุณทำงานได้คุณคุณไปได้คุณตื่นไปเรียนได้ก็เรื่องของคุณคุณอยากทำตอนไหนก็เรื่องของคุณ พอพี่หมอนเขาจะถือว่าเขากลับมาปุ๊บ เขาจะกินข้าวแล้วก็นอนนอนพักเขาจะไปตื่นประมาณห้าทุ่มหกทุ่ม แล้วเขาก็จะอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จเขาก็จะมาเล่นเล่นของเขาละเล่นโทรศัพท์ดูหนังดูซีรีส์เขาใช้ชีวิตชิวๆนะเหมือนว่าเขาไม่ได้ใส่ใจ แต่พอตีสองตีสามเขาจะเริ่มอ่านหนังสือ ตีสองไปถึงตีสามเขาบอกมันจะจำได้มันจะมีสมาธิเขาจะใช้ชีวิตอย่างเงี้ยของเขามาตลอด ในช่วงมหาลัยนะในช่วงมัธยมไม่มันจะเห็นเขาอ่านหนังสือช่วงหลังจากตีสาม ไปถึงตีห้าแล้วเขาก็ลุกไปอาบน้ำ เมื่อเห็นเขาวางแผนตัวเองอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กนะ เราก็ถามว่าทำไมตื่นเช้าเพราะว่าเขานอนเขาเข้านอนแล้ว ก่อนหน้านั้นเมื่อก่อนเป็นเด็กเขาก็นอนเร็วขึ้นเขาทำการบ้านเสร็จสามสี่ทุ่มเขาก็นอน เขาก็ไปตื่นตีสาม เห็นก็ตั้งนาฬิกาปลุกตีสามเขาก็ขึ้นมาอ่านหนังสืออ่านหนังสือเสร็จตีห้าเขาก็อาบน้ำแต่งตัวรอรถไปโรงเรียน เป็นอย่างนี้มาตลอด สังเกตลูกมาตลอดแต่ไม่ได้พูดว่าเออทำไมยูไม่นอนทำไมเธอไม่ไอ้นั่นไอ้นี่ แต่อย่างยูกิ เราจะเพิ่มเลเวลในการ ห่วงใยเขามากขึ้นกว่าพี่ใบหมอนเพราะพี่ใบหมอนเขาวาง step ชีวิตเขาเขาไม่ได้มีงานแบบเขาไม่ได้ทำงานไงเขาเป็นหน้าที่ของเขาคือเรียนหนังสือมาตลอด ของยูกิมันทั้งมีเรียนด้วยเวลาเรียนเออเนี่ยเราก็จะช่วยเขาเยอะจะ active active กันทั้งพ่อทั้งแม่กับยูกิทำไมดูเหมือนว่าโอ้สนใจคนนี้มากหรือเปล่าไม่นะคะเพราะว่ายูกิเขามี step ในการหนึ่งเขาทำงานเขาเหนื่อยเราจะต้อง support เขาด้วยเรื่องเขาเหนื่อยแล้ว เรื่องเรียนเขาน่ะเป็นยังไงอ่ะพ่อตุ้มช่วยได้ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย คือช่วยกันเขาก็ อ่าถ้าลูกเหนื่อยก็คือให้พักผ่อน ส่วนมากยูกิต้องการแม่ต้องการจะพูดกับเขาเรื่องเดียวคือเรื่องพักผ่อนเรื่องอื่นไม่จำเป็น ต้องมากมายอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ทำออกมาได้ดีของเขานะ เขาจะทำเขาก็แบบเออพักอ่านหนังสือแป๊บนึง วันไหนวันอย่างวันวันว่างถ้าสมมติว่าเขาออกไปเขาอยากไปเดี๋ยวนี้น้องเริ่มโตเป็นสาวก็เริ่มอยากแบบออกไปเห็นแบบไปดูหนังไปเดินห้างกับพี่มีโมเมนต์กับพี่สาว มีโมเมนต์อยากไปเดินช้อปปิ้งตามประสาสาวๆเขากลับเข้ามาเขาก็จะถือหนังสือมาอ่านบ้าง มาอันนี้มั่งพี่หมอนอันนี้อะไรอะไรยังไงเขาจะถามคนที่แบบ เรียนก่อนเขาอะไรอย่างเงี้ย พี่หมอนอันนี้มันอันนี้ยังไงอันนี้ วิชานี้ไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถามกันอยู่สองคนเขาอะ แม่ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ลำบากเรื่องว่าจะจำจี้จำไชลูกเรื่องอะไร เรื่องงานเขาก็เหมือนกัน มีแต่ไปเตรียมเสื้อผ้าเขามีแต่ถามเขาว่าวันนี้จะใส่ชุดสีอะไร นี่นะที่แม่อุ้มนะตื่นขึ้นมา สมมติมีงาน ใส่ชุดสีอย่างอ่ะน้อยจะถามลูกนะสิใส่ชุดสีอะไรเขาก็จะนึก เมื่อก่อนจะเราจะเป็นคนเลือก จะนำเสนอเขาใส่อันนี้ไหม เขาก็เออได้เขาจะ แม่เอาอะไรมาเขาก็จะใส่แต่เดี๋ยวนี้ก็จะต้องนำเสนอเขาเขาจะถามว่ามีอะไรบ้างอยู่บนรถ เขาก็จะเลือกแล้วทีนี้เขาจะเป็นคนเลือกเอง เมื่อก่อนพ่อตุ้ม เขาจะทำสคริปต์เพลงเลยได้ทำอะไรเขาก็ทำออกมาเขาไปให้พ่อพ่อช่วยหน่อยแต่เดี๋ยวนี้เขาทำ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 มาเขาก็จะถามพ่อว่าดีไหมแบบนี้ ถ้าพ่อตุ้มบอกเออตัวนี้มันขัดนิดนึงเขาก็จะแก้นิดนึงหรือถ้าเขาไม่อยากแก้เขาก็ไม่แก้ถ้าเขาชอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยยูกิเขาเป็นตัวของตัวเองสูงมากนะ ทุกคนมองว่าเอ้ยพ่อตุ้มแน่เลยคุมสคริปต์นี่แม่อุ้มแน่เลยคุมการแต่งหน้าแต่งไม่ได้คุมเลยค่ะ เขาเก่ง คือบอกเลยว่าตั้งแต่มาเป็นศิลปินเดี่ยว เขาเก่งเขาแข็งแกร่งขึ้นเยอะ เขาจะเลือกของเขาเอง เลือกเล็บการแต่งหน้าทำผมเขาจะบอกพี่เฟิร์สอันนี้นะหนูไปดูอันนี้มาอันนี้ได้ไหมพี่ชัดอันนี้ได้ไหมอันนี้เขาก็จะมา adapt กันเองเขาคุยกันเอง เสื้อเสื้อผ้าเราจะถามว่าจะใส่ชุดไหนเราก็มีหน้าที่แม่อุ้มมีหน้าที่หนึ่งเตรียมชุด สองเขาลงมาจากรถ เอาชุดไปห้อยไปแขวน แล้วก็เตรียมชุดต่อไปฉีดน้ำหอมใส่ชุดนู่นนี่นั่นเตรียมรองเท้าแค่นี้ คือของต้องพร้อมสำหรับ standby ให้พี่เฟิร์สหยิบจับใส่ให้เขาอะไรเงี้ย แล้วเขากลับมาเปลี่ยนชุดแล้วก็เก็บมีหน้าที่เก็บมีหน้าที่ตากมีหน้าที่ซัก เขาเรียก costume หรืออะไรพ่อเนี่ยแม่บ้านใช่ไหม <laughs> สถาปนาเจ้าของเป็น costume พะนะลูกสาวแม่ก็นอนยังเตรียมเข้ามาอะไรไม่รู้จะได้ที่ไหน ได้ค่ะเด็กน้อยเดี๋ยวนี้เขาเก่งแม่แม่ศรีนวลสวัสดีนะคะ นั่นแหละ สถาปนาเจ้าของเอิ้นเจ้าของ costume เหมือนนี้มันดูดี ที่แท้ก็คือแม่บ้านของน้องยูกินี่แหละค่ะเนี่ยคนนี้แม่บ้าน ซักชุดตากชุด สมมติว่าชุดที่ไม่ได้ซักเราใส่แล้วมันมีเหงื่อเราจะต้องมาตากแดดก่อนให้มันหอมแดดถ้าเราว่างอย่างเงี้ยตอนกลางวันนี้ก็คือตากชุด ตากเสร็จแล้วก่อนจะเก็บก็ฉีดน้ำหอมฉีดผ้า เก็บให้มันมีกลิ่นหอมให้มันให้มันเนียบอยู่แต่รองทุกรองเท้าเก็บตรงไหนเช็ดอะไรตรงไหน นั่นแหละหน้าที่แม่อุ้มหน้าที่ประตูมันคือขับรถ ถ้าตรงไหนสะดุดเรื่องสคริปต์หรือมีปัญหาเรื่องแบบอุปกรณ์เช่นเอียหรืออะไรเขาจะบอกพ่อดูให้หน่อย มีหน้าที่เท่านี้เลยค่ะ ตอนตอนเมื่อก่อนที่อยู่หมอลำก็ พ่อตุ้มก็จะดูแลเยอะหน่อยเพราะว่ามันเข้าห้องน้ำห้องท่าห้องอะไรอันนี้เราไปช่วงระยะสั้นๆเราเข้าเราก็เข้าปั๊มน้ำมัน ก่อนจะถึงงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็ง่ายสุดยอดมนุษย์แม่ <laughs> สวัสดีแม่สวัสดีค่ะ ก็คือประมาณนี้หน้าที่ของแม่อุ้มก็คือทำกับข้าวอยากกินอะไรก็บอกมาสำนัน ถามทุกคนจะคิดว่าเอ๊ะจำจี้จำชัยลูกแน่ๆเลยมันถึงออกมาเป็น step โอ้ลูกเขาถึงวาง step ได้อย่างนี้อย่างนี้บอค่ะแม่อุ้ม relax บอกกับลูกบอกกับมูเห็นป่ะแม่อุ้มไลฟ์สดยังไงก็อยู่กับลูกกับผัวเป็นอย่างนั้น เป็นคนที่ไม่มีคำหวานไม่ เสียอย่างเดียวไม่เป็นคนไม่พูดจาไม่หวาน บ่หูจากสิป่อย่อก้นแม่ บ่หูจากสิ สิย่อง แต่ว่ารักไหมรัก หวานเป็นไหมหวานไม่เป็นกับผัวกับลูกบ่เคยหวานเลย ไม่เคยมีไม่เคยมีจ้าจ๋าคำหวานก็พูดปกติแล้วก็ ก็ดูก็ดูเหมือนเป็นผู้หญิงแข็งกระด้างด้วยซ้ำลูกยังมองว่าเออแม่พ่อตุ้มมาอ่อนโยนแต่แม่อุ้มมาเป็นคนแข็งกระด้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะเป็นคนที่แบบ พูดจาจ้าจ๋าหวานแหววอะไรกับลูกกับผัวไม่เป็นเนี่ยก็มีแต่ถามว่าเอาอะไรทำอะไร จะทำให้แค่นั้น ก็เตรียมให้ทุกอย่างทำที่เตรียมทุกอย่างเพราะว่ายูกิเขาเหนื่อยแต่พี่หมอนก็คือทำเองเตรียมเองเพราะว่าเหนื่อยใน step ของลูกก็คืออ่า เขาไปเรียนหน้าที่เดียว ก็ทำหน้าที่ของคุณให้ดีเราก็ไม่ไปว่าจะเนี่ยอันนั้นอ่านหนังสือหรือยังเธอต้องสอบอันนี้ได้เธอ เลือกเอาเองอยากได้อะไรใครอยากทำอะไรเลือกเอาเองทำเอง ใครอยากได้อยากดีก็ทำเองแต่จะสอนลูกอย่างนี้ใช่ไหมอยากได้อยากดีอะไรก็ทำเอาเอง อยากมีชีวิตที่ดีก็ทำชีวิตให้มันดี ซ้ำนี่เลยการสอนลูก <laughs> กับจะไม่จะรีแลกลูกจะไม่ว่าต้องวางตารางอ่านหนังสือให้ลูก ต้องวางตารางการบ้านให้ไม่เคยมีเลยค่ะไม่เคยจริงๆไม่เคยมิแต่ว่าโอ้ยอย่าไปซีเรียส จะต้องวางการเรียนพิเศษให้ลูก ไม่เคย อีหลีบ่เคยเลยค่ะ แล้วแต่คันลูกอยากเรียนก็เออไปหาหมองให้คันเขาบ่อยากก็ให้เขาปล่อยให้เขาสบายสมองเขาแหม คือลูกอยากทำอะไรเพิ่มเติมเรามีหน้าที่พาไปทำเฉยๆนะแม่อุ้มพาไปทำเฉยๆแล้วก็หาหาวิธีให้เฉยๆไม่มีว่าอันนี้เนาะพ่อเนาะลูกต้องไปเรียนอ่าพิเศษคณิตศาสตร์อังกฤษตรงนี้เพื่อจะเตรียมตรงนั้นตรงนี้เพื่อเตรียมตัววางตรงนั้นนี้ไม่ไม่มีเลยค่ะ ทุกคนถามแม่มีถามแม่อุ้มมาแม่อุ้มเลี้ยงยังไงอย่างสิแม่อุ้มอธิบายให้ฟังเด้อว่าประมาณนี้บ่ บ่ได้มีอย่างหลายบ่ซีเรียส เป็นคนบ่ซีเรียสกับชีวิตนี่แม่อุ้มถือคติที่ว่าอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดก็ทำวันนี้ให้มันดีที่สุดก็พอ อดีตแก้ไขไม่ได้ปัจจุบัน ก็ทำอย่างเงี้ยให้มันปกติให้มันดี ในที่สุดของปัจจุบันอนาคตเราไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าวันนี้เป็นอย่างเงี้ยพรุ่งนี้จะเป็นยังไงใช่ไหม จะสอนลูกตลอดว่า ไม่มีใครรู้อนาคต แต่ถ้าอยากมีอนาคตที่ดีก็ทำมันปัจจุบันให้มันดี ถึงเขากับรู้ดอกเขาเราผ่านอะไรมาเยอะใช่ไหมเราเป็นแม่คนเราก็รู้ว่า อันไหนมันดี อันไหนมันไม่ดีเรารู้อยู่ แต่ว่า เราจะไปกำหนดไม่ได้ว่า ลูกจะต้องดี ดี หรือไม่ดีอย่างสิไหม แค่แค่บอกทำให้มันดีที่สุดก็พอ